สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับรถ Ford นะครับประจำศูนย์ Ford พระประแดงนะครับเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับ พบกับก๊อฟนะครับก็จะมีรถ Ford สวยๆมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ก็เป็น Ford Ranger นะครับสี่ประตู XLT นะครับเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเกียร์ออโต้ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับราคาเท่ากันทุกสีนะครับมาครับเดี๋ยวก๊อฟพาชมคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากที่ชิ้นแรกนะครับลูกค้าเลือกสกู๊ปนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะครับ แล้วก็เป็นสี two-tone นะสัญลักษณ์เลือกเป็นรูปแรดนะครับอ่าเป็นสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถนี่ตัดด้วยสีดำด้าน ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านพร้อมกับอัปเกรดไฟเต็มระบบนะครับวงแหวนทรงกลม ลูกแก้ว blue eye นะครับแล้วก็ไฟมัสแตงนะครับพร้อมไฟวิ่งกลางวันต่อสเต็ปไฟเลี้ยว ชุดแต่งนะครับก็เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวหนังสือก็เลือกเป็นสีดำนะครับแล้วก็กันแข้งนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเงินนะครับ กระเถิบมานะครับที่ตัวซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อก็หกนิ้วนะครับแบบไม่มีหมุดนะครับเป็นสีดำด้าน ล้อแม็กนะครับก็เป็นแม็กออฟโรดนะครับยาชิโยดะนะครับ Extreme นะครับนี่ขนาดสิบหกนิ้วพร้อมยาง Monster เอ ที สาม ครอบแก้มนะครับเป็นสีดำด้าน ราวหลังคาครับสีดำด้านแล้วก็กันสาดเข้ารูปสี่ชิ้น เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านพร้อมสติกเกอร์กราฟิกนะครับคำว่า Raptor นะครับ Wildtrak นะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเทานะครับ ช่วงท้ายกระบะนะครับก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้าน roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวนะครับของ Outlander นะครับนี่ทรงนิยมเลยนะครับนี้ ครอบไฟท้ายครับ พร้อมกับ กันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander นะครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าแบบนี้นะครับ รุ่น XLT นะครับสีน้ำเงินนะครับมีเฉพาะรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ XLT นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับสามารถ โทรมาสอบถามนะครับที่เบอร์ที่ก๊อปขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านใดต้องการปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะครับ ต้องการคุยเกี่ยวกับสเปครถรูปแบบการตกแต่งนะครับก็ โทรมาคุยกับก๊อฟได้นะครับยินดีให้บริการนะครับ ยังไงรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ